ดีค่ะพี่น้องที่รักวันนี้เราก็จะมาผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมูชิ้นนะคะ สันคอหมูนะคะเพื่อนๆเอามาผัดมาเรามาเตรียมตัวเตรียมเครื่องนะคะ เครื่องก็มีน้ำตาลมีผงนัวผงชูรสถ้าใครทานนะคะใครไม่ทานก็ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ มาลองมาเตรียมทำกันค่ะ มีอะไรมั่งนะคะ ของทุกอย่างเราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีพริกจินดาแดงแบบเผ็ดนะคะเพื่อนๆเผ็ดจัดเลย แล้วก็กะเพราล้างเสร็จทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็หอมหัวใหญ่หนึ่งหัวนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมจีนหนึ่งหัวนะคะ เราก็จะมาหั่นของนะคะ มาหั่นของหั่นหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่นี้เราจะใส่แบบ ใส่แล้วก็ยกลงนะคะ มันก็จะได้ความหวานและก็ความกรอบนะคะ ถ้าหอมสุกมันก็จะไม่กรอบได้แต่หวานๆนะคะ ใส่พร้อมใบกะเพราเลยค่ะเพื่อนๆจะอร่อยมากนะคะ ถ้าใครทานหอมเป็นนะคะ ใครทานไม่เป็นก็จำเป็นต้องใส่ หอมสุกเนาะซึ่งจะทานได้เนาะ หอมนี่มีประโยชน์นะคะ ต้านหวัดค่ะเพื่อนๆ พริกนี่เผ็ดมากนะคะเพื่อนๆถ้าใครทานเผ็ดได้ก็ใส่เยอะๆนะคะ ใครทานเผ็ดไม่ได้ก็อย่าไปใส่เยอะๆนะคะ เผ็ดมากจริงๆค่ะ สำหรับคอรักเผ็ดนะคะ ลำไส้ดีแต่ถ้าลำไส้ไม่ดีรักเผ็ดขนาดไหนก็ทานไม่ได้นะคะ เราก็จะใช้หมูนะคะ หมูนี่เราไม่เอาหมดหรอกค่ะเพื่อนๆมันจะเยอะเกินไปนะคะ ผัดได้น้อยอร่อย ผัดเยอะก็ไม่อร่อย เราก็เทน้ำมันลงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่น้ำมันเยอะก็เลี่ยนทำกับข้าว ใส่พริกลงไปค่ะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองทำค่ะไม่ยากค่ะ ใส่ผงนัวประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำตาล ครึ่งช้อนชาพอค่ะเพื่อนๆใส่เยอะก็ไม่อร่อยนะคะ น้ำมันหอยก็แค่นี้พอค่ะ ซีอิ๊วขาวไป2ช้อนพอนะคะ ใส่เยอะก็จะเลี่ยนค่ะ ใส่เยอะก็เค็ม น้ำมันหอยก็เลี่ยน ใส่ไอ้นี่เยอะก็เค็ม น้ำมันหอยถ้าเราใส่เยอะจะเค็ม ซีอิ๊วขาวก็ใส่เยอะก็เค็มค่ะ น้ำมันหอยมันก็ออกหวานๆเค็มๆเนาะ เราก็ใส่พอดีพอดีค่ะเพื่อนๆ จะได้อร่อยอร่อยปรุงรสจัดมาก เค็มมากหวานมากก็ไม่อร่อยนะคะ คนทานเขาสั่งว่าให้ใส่น้ำหน่อยนะคะ เราก็เติมให้เขาเมนูตามสั่งค่ะ เมนูตามสั่งแล้วก็ใส่น้ำให้เขาเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่เลยค่ะ ไม่ต้องให้สุกนะคะหอม กะเพราใส่พร้อมกันเลยค่ะ ก็จะได้ ผัดกะเพรา สันคอหมูชิ้นนะคะ อร่อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ